สวัสดีครับ
สวัสดีครับ BasketBros ครับ
พี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้เราก็จะมา Unboxing นะฮะรองเท้าบาสตัวใหม่ล่าสุดจาก
อืม
adidas ทั้ง สอง ตัว
ทีเดียวสองรุ่นเลยวันนี้
ใช่ครับพอดีมันเปิดตัวใกล้ๆกัน แล้วก็จริงๆอ่ะเราได้มาพักหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่
แล้วเราก็มีโอกาสแบบได้ใส่เล่นไปแล้วประมาณแบบ
ใช่
สอง ครั้ง สาม ครั้ง
เราก็จะได้ performance ไปด้วยแต่ว่าใช่เป็น
อ่าเดี๋ยวจะ performance สั้นๆ แต่เพราะเราจะแยกเทป
เราจะให้ไปดูอีกทีหนึ่งเนอะ
ใช่ครับ
อันนี้เราจะ unboxing อย่างเดียว
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราเสมอมาน่ารักมากจริงๆ
ครับ
ก็คือ Dilok Store นะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผมก็ สอง ตัวมีอะไรบ้างนะฮะ ก็คือตัวหนึ่งหลายๆ คนอาจจะเห็นภาพที่เราแบบ
ใช่
ไปขิงใส่แล้ว
เราไปยั่วไปยั่ว
นั่นก็คือ ตัวนี้ adidas TMAC Millennium นะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือชื่ออะไรนะ Marquee Boost Low นะครับ
ครับ
คือตัวนี้มันจะมีทั้งตัว Low แล้วก็ตัว Mid นะฮะ แต่ว่าที่เข้าไทยตอนนี้เป็นตัว Low อยู่
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาของทั้งสองตัวนะครับ นี่คือ adidas Marquee Boost Low
ครับผม
นะฮะ
ตัวนี้ก็คือ adidas TMAC Millennium นะครับผม
ครับ ตัวนี้ยกให้พี่รักเขา review ไปเขาสาย tmac นะฮะ
แน่นอน
อ่ะ เรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะฮะ Marquee Boost Low ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเหมือนว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ใส่สำหรับแบบเอ่อใส่เล่นบาสตาม street บาสก็ได้ ใส่เสร็จปุ๊บคุณเดินออกมาเดินเที่ยว
เดินเที่ยวต่อได้เลยใช่
มันก็ดูไม่แปลก เออมันดูไม่ใช่แบบโอ้เป็นรองเท้าบาสแบบเต็มรูปแบบ
อืม คือไม่บาสจ๋าอย่างนี้
ใช่ แต่ว่ามันเป็นรองเท้า performance เลยนะ performance ที่หน้าตาเป็น
ครับ
streetwear เว้ย เอ่อ Marquee ตัวนี้เขาจะมีส่วนประกอบเป็นวัสดุแบบหลายอย่างมาก
อืม
นะฮะ ไม่ว่าจะแบบอ่ะอย่างด้านหน้าเนี่ย มันก็เป็นตัว Forged Fiber เนาะ Forged Fiber คือตัว knit ที่เอามาถัก แล้วก็เหมือนเคลือบด้วยตัวพลาสติกอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงของเขา
อืม
แล้วตัวนี้นะฮะเป็น full length boost นะครับก็คือ
ก็คือเต็มเท้า
boost เต็มเท้าเป็นก้อน
ครับ
ใหญ่หนามาก
อืม
นะฮะ แล้วก็พื้นเป็นลาย herringbone นะครับ ก็การันตีความหนึบอยู่ แล้วพื้นตัวนี้มันสามารถเอาไปใส่เล่นแบบพวกปูนยงปูนหยาบผมว่าใส่เล่นได้เลย
อืม
เพราะพื้นแข็งแรงมาก
ครับ แล้วก็ลายก็ไม่ได้อะไร
นะฮะ ลายไม่ได้ตื้นๆเออ
มากมาย คือ by
มันเป็นลายลึก
basic basic มาก
ใช่
นะฮะ ลายโคตร basic เลยนะฮะ
สังเกตได้ว่ารองเท้า adidas เนี่ยในช่วงหลังๆอะลายพื้นจะกลับมาใช้เป็น herringbone ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าตั้งแต่ Harden และ
เออเออใช่ใช่
Marquee นี่ก็เหมือนกัน
อืม
tmac ก็เป็นลาย herringbone
อ่าใช่ ให้ดู ให้ดู
เออ แล้วแม้กระทั่งตัวที่กำลังจะออกอย่างเช่น Dame ห้าอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็เป็น herringbone เหมือนกัน
ครับ
มันอาจจะมีนัยยะสำคัญอะไรยังไงหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
อืมอืม
นะฮะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะมี <laughs> ความประหลาดอยู่หน่อยๆ ก็คือตรงช่วงข้อเท้านะฮะ ช่วงข้อเท้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูตามภาพ คุณจะเห็นเลยว่าแบบมันเป็นเหมือนแบบมีห่วงยางอยู่รอบๆ
ใช
ข้อเท้าทั้งภายในและภายนอกนะฮะ
่
ก็เดี๋ยวอันเนี้ยเอาไว้ไป performance review อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง แล้วคราวนี้ก็มาถึง tmac
อ่า tmac
อ่า
Millennium นะฮะ
ครับ
ตัวนี้มองจาก เอ่อ ภายนอกเนี่ย
อืม
นึกถึง tmac หนึ่งใช่
tmac หนึ่งใช่ คือมันสวยนะ สวยมาก tmac เนี่ย
ใช่ มันสวย มันสวยแล้วตัวนี้ถอดแบบมาเป๊ะๆเลยนะฮะแค่พัฒนานู่นนี่นั่นนิดหน่อยเอง
อืม ครับ
นะฮะ
ก็เปลี่ยนวัสดุเนาะ
ใช่
ด้านหน้าเนี่ย ไอ้ตรง toe cap นะฮะ เขาก็จะมีแบบเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ทำลายเป็นลายแบบลายเส้นเดินนูนขึ้นมา
ใช่ลาย ลายเส้นเดิมเลยนะฮะสำหรับ tmac หนึ่งซึ่งซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นยาง
ของ tmac ใช่ไหม
หัวเป็นยางคล้ายๆ
อ๋อ
เอ่อ ซูเปอร์สตาร์ประมาณนั้น โอเค
upper ด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นวัสดุแบบหนังสังเคราะห์
อืม
นะครับ หนังสังเคราะห์ที่แบบด้านๆ แล้วก็พอมาถึง upper ช่วงลำตัวเนี่ยฮะ ก็เป็นหนังสังเคราะห์อีกเหมือนกัน
ก็คือพูดง่ายๆคือคือมันถอดตัวเก่ามา
นะครับ ใช่ มันเป็นวัสดุเหมือนแบบวัสดุแบบเรโทรอ่ะ
ใช่ฮะถอดตัวเก่ามาเลย
เออ
พูดง่ายๆใช่ฮะ
ใช่ แต่ว่าเอามาปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูแบบเพรียวขึ้น ดูดูอยู่ในยุคนี้มากขึ้น
ให้มัน อ่าใช่ ถูกต้อง
นะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็น full length boost เหมือนกัน แล้วก็มีเป็น
แน่นอนนะฮะ
เอ่อ เคจขึ้นมาตรงด้านข้างตรงนี้นะฮะ
ก็เรื่องความนิ่มนี่ก็แน่นอนสำหรับ Boost นะฮะ
นุ่มนิ่มมาก
ครับผม
คือหนามากนะฮะ boost ตัวนี้
อืมอืมอืม ครับ
อ่ะ แล้วก็มาถึงตรงลายพื้นที่พี่รักว่า
อ่า
อืม
ลายพื้นนะฮะ ก็คือ เป๊ะเลย
มาจากที tmac หนึ่งเลยเหรอ
tmac หนึ่ง เป๊ะทุกอย่างนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ tmac หนึ่ง พื้นอย่างนี้เป๊ะทุกอย่างเลย
อ๋อ
ทั้งลวดลายทั้งการวางไอ้พวกเนี้ย
pattern ทั้งหมด
ใช่ เป็น tmac หนึ่ง พื้นเดียวกันเลยนะฮะ ไม่มีการปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
อืม มัน มันปรับแต่งอย่างเดียวคือมันเป็น
ก็
เอ่อ หล่อมาทั้งพื้นอย่างนี้แต่อย่างตัวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีตรงเนี้ยเป็นพลาสติกถ้าผม
อ่า
อ่าผมจะ
อ๋อ เป็นแยกชิ้น
ใช้แยกชิ้นนะฮะ
เป็น shank plate ตรงกลาง
ใช่ใช่อ่า ก็คือตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร torsion system ของเขาเนี่ยอะไรประมาณนี้
อ่าครับ
อ่า
ก็เจ้าตัวนี้นะฮะ เออ นี่ ลืมเอาให้ดูด้านหลัง
อืม
ไอ้อันเนี้ย ไม่รู้ติดมาทำไม
มันคงมีดีไซน์ของมันนะ
เออ มันคงเป็นดีไซน์แหละฮะ แต่แบบเหมือนมันเป็นชิ้นแยกออกมาเลยนะ
คือแต่แต่ที่ผม ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือโลโก้ของเขา
อ่า ก็ยังคงเป็น tmac อยู่
ยังใช่ยังคงเป็น tmac อยู่นะฮะ
อืม ก็รำลึกความหลังของคนแก่ๆเขาอะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องไซส์
อืม
อ่า ไหนๆถือ tmac แล้ว พูดถึง tmac ก่อนนะฮะ
อืม
ไซส์ตัวนี้นะ บอกเลยว่า มันเป็นแบบ เพื่อนแท้ของคนเท้าบาน
อาจริงจริงจริง
เออ เพราะว่าตัวเนี้ยผมใส่ตรงไซส์เว้ย ผมใส่ สิบจุดห้า จะปกติต้องเผื่อไปจุดห้าเป็นสิบเอ็ดตลอด จนแบบเหมือนคิดว่าตัวเองเป็นไซส์สิบเอ็ดแล้วอะแต่ตัวนี้คุณเม้งเจ้าของร้านดีโลกนะฮะ ทักมาคุณแม็ก ผมว่าตัวเนี้ยคุณแม็กเอา สิบจุดห้า ไป มันโอเวอร์
ครับ
ผมก็ยังแบบชั่งใจ เฮ้ย จะใส่ได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ก็อ่ะ
ใช่
คุณเม้งบอกก็เอามา เออ ก็ลองใส่ดู เออ สิบจุดห้า พอดีเดะเลย นะ ตัวนี้ใครเท้าบานบอกเลยว่าใส่ตรงไซส์นะครับ ไม่ต้องเผื่อ
ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเผื่อนะฮะ เผื่อนี่คุณหลวมเลยนะ
เออ ใช่ใช่ เพราะว่า tmac ตัวเนี้ยทรงหน้าเท้าแบบมันเป็นเท้าแบบ
ใช่ เท้าบานอยู่แล้วใช่
บานๆบวมๆอ่ะ เนาะ
ก็ดูเงี้ย
เออ
มันไม่ได้เรียวยาว
ไม่เรียวยาว
อ่า
อ่ะ เท้าบาน
อ่า
นะฮะ ใส่ตรงไซส์
ครับผม
นะ พื้น tmac ตัวนี้ทนปูนไหม ก็คิดว่าใส่เล่นปูนหยาบ ได้แหละ
น่าจะประมาณเดียวกับตัวนี้เนาะไอ้ Marquee Nero เนี่ย
เออ ใส่เล่นได้แหละ ผมว่า
อืมใช่
นะ แต่ว่ามันก็แบบอย่างที่บอกอะปูนหยาบมันก็ไปเร็วกว่าปกติ
เออ ใช่ ก็ทำใจแล้วกัน
เออ แต่หนึบนะหนึบ
นะ ครับผม
บอกเลย แล้วก็มาถึงเจ้า marquee นะครับ marquee ตัวนี้ เออผมไม่ได้ใส่ แต่พี่ต้นใส่นะครับ พี่ต้นใส่ตัวนี้เป็นไงวะตรงไซส์ปะ อ่า พี่ต้นใส่ตรงไซส์นะครับ ก็ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวคนเท้าบานอ่ะอาจจะต้องเพิ่มจุดห้านะพอดูจากทรง
อืม
ปลายมันเรียวแหลมเลย นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ผมมีโอกาสได้ไปลองเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าตัวนี้ผมต้องเผื่อไปจุดห้า เพราะว่าคุณเม้งก็บอกมาอีกแหละว่าถ้าคุณแม็กจะเอา marquee คุณแม็กต้องเผื่อเหมือนเดิมนะฮะ อ่า นะครับ อ่ะสรุปย้ำอีกรอบหนึ่งตัวนี้
ก็ อืม
ใส่ตรงไซส์นะครับ เท้าบานไม่ต้องเผื่อ
ไม่ต้องเผื่อครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคนเท้าปกติ คุณอาจจะต้องลดลงครึ่งเบอร์
ถูกต้อง
นะครับ
มันจะออกแนว oversize หน่อยๆนะฮะตัวนี้ใช่
อ่ามันโอเวอร์ใช่ใช้คำนี้ถูก แล้วก็ส่วนเจ้า marquee marquee ตัวนี้เอ่อถ้าเกิดว่าเท้าปกติ คุณใส่ตรงไซส์ แต่ถ้าเท้าบาน คุณใส่เผื่อไปจุดห้า
ครับ หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปที่
Dilok Store นะครับมีหลายสาขามาก
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบยังไงอยากได้ ข้อมูลที่แน่นๆเป๊ะๆคุณไปที่
อืม
Flagship Store
จะได้ข้อมูลดีๆจากคุณเม้งด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม แล้วก็บอกว่ามาจาก BasketBros นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวคุณเม้งจะแถมถุงพลาสติกให้หนึ่งใบ
ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะ
คุณไม่ต้องถือกล่องกระเป๋า เอ้ยเปล่าๆกลับบ้าน
เออ ใช่คุณก็จะได้ถุงพลาสติกไป
มีถุงให้ ครับ
นะฮะ วันนี้ Unboxing ของเราก็เป็นประมาณนี้นะฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมีเทป performance review มาให้ดู
ได้
นะครับว่าเป็นยังไง
ทั้งสองตัวเลยนะฮะ
ใช่
ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ใช่ครับโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้พวกเราไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ